ผมแนะนำว่ามือใหม่ควรจะไปเริ่มที่ Etsy ก่อน
แค่ว่า Etsy ง่ายสุดละ เพราะว่าการลงงานทำอะไรมันจะไม่วุ่นวายเหมือนแพลตฟอร์มอื่น อย่าง Amazon น่ะ เราต้องเช็ค trademark เยอะ
เวลาใครมาเริ่มทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่จะต้องเจอก็คือมันจะมีช่วงเวลาของการเรียนรู้ สอง เดือนแรกฉันอาจจะยังไม่ได้เงิน พอเริ่มเดือนที่สามฉันอาจจะเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มมียอดขายเข้ามาแล้วงานของคุณที่คุณลงไปมันอยู่ใน portfolio ของคุณ มันจะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่ใน
ต้อง
Marketplace เนี่ยคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรให้เราขายอย่างเงี้ยงานกราฟิกที่เราออกแบบมา เราเอาไปโยนลงบนเสื้อเขาซื้อไปแล้วเขาก็ไปปริ้นเราไปใส่เอง หน้าที่ของคุณก็ออกแบบงานพวกนี้มา สมัยนี้มันไม่ใช่ว่ายากเข้าไปใน เอ ไอ ให้ เอ ไอ ช่วย generate งานอะไรแบบเนี้ยมันคืองาน digital file มันก็ขายได้แบบงานทีนี้ก็ สองร้อย กว่าเหรียญต่อเดือน อีกเลเวลหนึ่งก็จะเป็นการทำงานพวก Print on Demand เป็นสินค้าจริง ที่ไม่ใช่แค่งานดิจิตอลแต่เป็นสินค้าจริง
Print on demand คือ print เมื่อมันมีความต้องการ เรามีหน้าที่นะคะในการออกแบบสินค้า แล้วส่งที่ซัพพลายเออร์ในอเมริกาเป็นผู้ผลิตให้
ใช่
ถ้าไม่มียอดขายมันก็ไม่มีการผลิต
ใช่ แต่อย่างที่คุณเคลบอกเลยอ่ะใครที่แบบจะเข้ามาทำตรงเนี้ยแนะนำที่เริ่มจากพวกงาน พี เอ็น จี ก่อนเลย เพราะมันง่ายที่สุดละมันแค่สร้างกราฟิก อันนี้คือธุรกิจใน Etsy ครับ อันนี้คือแพลตฟอร์มที่เราเข้ามาขายกัน เป็นที่แรกที่เราแนะนำเลย เป็นหมื่นเป็นแสนเหรียญคุณก็ทำได้ ถ้าคุณจับทางถูก แต่ว่าแน่นอนมันต้องเริ่มจากทีละร้าน ร้านที่หนึ่งให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปร้านที่สอง ร้านที่สาม ร้านที่สี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆ